For his team.
อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนปู่ย่าตายายทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Five of his V two program's top men.
Super Cast Gaming กับ
He was meeting his Russian
กับเกมนะครับ Sniper Elite V two กันนะครับ อ่าเกมนี้นะครับ ค่อนข้างสนุกนะครับ กดตัว B นะครับ เล่นเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์นะครับ ไปขึ้นลงไป เอ่อไปไปหน้ามาหลัง อ่ะ กดตัว B ครั้งหนึ่งครับ นี่เป็นการทดสอบนะครับตอนแรก กดชิปหายนะครับ เออไม่ใช่ปุ่มชิปนะครับ ไม่ใช่ปุ่มชิปหาย อ่านะครับ กูเหนื่อยแล้ว spacebar คลิมโอเคแง่นะครับ กดตัว Z แล้วดูข้างล่าง ข้างล่างนะครับ ที่มันล็อกอะไรเนี่ย landmine เออ trip mine กด F หนึ่งครั้ง กด F หนึ่งครั้ง yeah nice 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 yes K กด C crush crush ได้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 ต่อไปเลือกล็อกนะครับ โอเคนี่
Aus Berlin rausgekommen?
โอเค ไวไปก็ไม่เป็นไรครับ
Nicht wesentliche Kommunikation sind verboten.
กด F
Wenigstens
กด F
schlechten Nachrichten, oder?
กด F ปาแม่งปาแม่งเลยในสัตว์ ใครมาว่า ใครมาว่า ใครมาวะเออใครมาวะ ใครมาวะ โอเคทำไมนะครับ กด C สองครั้งนะครับ ออก C ค้างเอาไว้นะครับ แล้วคราวนี้ก็ปล่อย C ออกได้ โอเค คานไป โอ้ยแม่งล็อกโคตรล็อกเลย โอเคนะครับ แม่ เกมนี้ภาพสวยนะครับ ทำไมถึงภาพสวย ก็กูปรับ ก็กูปรับ ปรับให้มันสวยสุด แม่ทำไมมันลื่นเหลือเกิน use cover กด Q A move left กดสามแล้วกดคลิกขวาค้าง กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแบ่งตายหาแล้ว yes โอเค อ่า landmine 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 กด F ปุ๊บ ตั้งดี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  ทุย แม่ สปาเวเยเวเฮสเปตา เรียบร้อย แม่ณปราสาท หมาเป็กษัตริย์กำลังจะมาแล้วเมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้ อ่า ปึ๊บ ท่านครับลงมาได้เลยครับกูเปิดประตูไม่เป็นอ่าผมเปิดให้ก็ได้
Von Eisenberg was punctual and made no
ขายส้นตีนทำเหี้ย แล้วหนึ่งเออ audio audio โอเค อาบูอาบู ประมาณนี้มันโอเค โอเครีซูม โอ้หน้าแหกพี่น้องหน้าแหกหน้าส้นตีนนี่
Neither did his Russian contact.
เฮ้ยมีอะไรวะ เออผมมีถุง ยางอนามัยยูเล็กกลิ่นกล้วย
I had a clear shot.
มาขายคุณ
The slightest pressure on the trigger, and it was midnight ammunition.
ครับ ดีนะ ครับเราก็แอบส่องเฮ้ยมันขายอะไรกันวะขายอะไรกันวะ
Just a question of choosing my moment.
โอเค
The square was well sheltered, so there was no wind to worry about.
กด ให้กด E นะครับ ให้ไม่
Controlled my breathing to steady my aim,
เออกด E
and then shoot.
แบ่งนะครับโอ้ อ๋อ เออ โอ้สัตว์นะครับ เอ้าลืมกระลืมชักไก่สัตว์ อ๋อ มีเรื่องใช่ไหมมีเรื่องใช่ไหม อ๋อ เออ มีเรื่องใช่ป่ะมีเรื่องใช่ป่ะ แม่งนะครับ นะครับ ติด พี เอ็กซ์ คอร์ดอีกแล้ว เอาเหรอจ๊ะ เอาเหรอจ๊ะ เอาเหรอจ๊ะเอาเหรอจ๊ะ ใช่แล้วจ้าใช่แล้วจ้า ใช่แล้วจ้า ซื้อโอ้ เอาอย่าว่าไม่ตายกันเลยทีเดียวโอ้โห ไหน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  ไข่ตายแล้วยังไม่จำอีกไข่ตายแล้วยังไม่จำอีก เออ โอ้โอ้โห yes k ไม่ใช่ yes yes k แบง เออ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  เออเออเออ ออกไปเร็ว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  แบงจัดไปครับพี่น้อง มูม ลูกไล่เลิฟยิงปองเป็นทั้งนั้น หายลุกเลยเลิฟเลยนะครับพี่น้องโอ้โอ้ยปิดปู่ย่าตายายทุกคนโอเค โอ้โอ้โอ้ย ทำไมมันหยุดไปนานๆเริ่ม มันเริ่มกระตุกแล้วมะ อ๋อรู้ละ โปรแกรม โปรแกรม แฟบนี่เอง เป็นเพราะโปรแกรมแฟบนะครับอันที่จริงไม่กระตุกเลย กูชมคอมตัวเองมากไปบ่วะ แบงนะครับ นะครับ คำถาม ที่วันนี้มีอยู่ว่าตัวอะไรฉี่เหม็นมากที่สุดในโลก ตอบคำถามใต้คลิปกันนะครับ ตัวนี้ให้รีบเดินผ่านมาเลยนะครับ โอเค อันนะครับแล้วเราไม่ต้องแคร์อะไรนะครับเรารีบเดินเลยโอ้โอ้ย นะครับไอ้รถถังนั้นมันสามารถยิงเราได้ ถึงขั้น ตายหาตายหาวตายหาตายโหงกันเลยทีเดียว แม่ บูมนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ โอ้โห ให้เรารีบเดินไปเลยนะครับ ให้เรารีบเดินไปเลยนะครับ เฮ้ยให้เรารีบเดินนะครับ เสียวหลังวะ เสียวหลังวะ เสียวหลังวะเฮียตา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 ยแน่งานนี้ตายแน่งานนี้ โอ้โหในที่สุดก็ผ่านมาได้นะครับ นะครับ โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว พี่น้องครับเดี๋ยวมันก็มานะครับระวังตัวด้วยนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับเกมนี้โอ้โหเป็น อะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ตรงนี้แหละครับจุดสวยงามนะครับจุดสวยงามของโลกนะครับ ยืนแม่งเลยกูอะไรล่ะจอห์นสันเน็ตเวิร์กแบงชื่อเออเออ ไอ้ ซ่าเหรอ โอ้โหเอาไว้เพศตายกันเลยทีเดียว ในเมื่อขอมาไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้ จะทิ้งให้เธอ เฮ้สัตว์ ให้เธอได้ตามที่ต้องการ เออ ไหนไหนไหน ไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้ โอ้โห จะทิ้งให้เธอ แย่ แม่ เก่งจริงๆนะเราเนี่ย อยู่แล้วแกบ
Von Eisenberg was dead.
เย้
I was committed now.
โอ้
Both the Russians and Germans would know I was in play.
สมัย สงครามโลกทำไมมันช่างทันสมัยสักขนาดนี้
Four to go.
Four to go จบกันแล้วนะครับกับ chapter ที่หนึ่งกันนะครับพบกับ chapter ที่สองได้เลยนะครับ เอ่อใช้เวลาในการเล่นแปดนาทีนะครับ สกอร์ก็แค่ สามพันเก้า เก้าพันสองร้อยหกสิบ คะแนนนะครับ ก็พบกัน กับ chapter หน้านะครับ ติดตามกันเยอะๆ อ่า สวัสดีครับ